เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะและช่วงนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นและสภาพอากาศในช่วงนี้กันค่ะ โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะ 4 ธันวาคมแจ้งการคลี่คลายของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวม 11 เขตประกอบด้วย จตุจักร ลาดพร้าว หลักสี่ บึงกุ่ม จอมทอง บางกอกใหญ่ บางกอกน้อย บางพลัด ภาษีเจริญ บางขุนเทียน และบางบอน เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ดังกล่าวดีขึ้นตามลำดับ ประชาชนสามารถกลับเข้าพักอาศัยในบ้านเรือนของตนเองได้ตามปกติแล้ว และหากสถานการณ์ในพื้นที่อื่นดีขึ้น ก็จะประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ยังได้กล่าวต่อด้วยว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครณขณะนี้ยังมี 3-4 พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง โดยเฉพาะหมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคที่ยังรู้สึกเป็นห่วงเพราะว่ามีพื้นที่กว้างรวมทั้งน้ำในคลองทวีวัฒนาและคลองมหาสวัสดิ์ยังมีระดับสูง โดยทางกรุงเทพมหานครได้นำเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำไปติดตั้งตามแนวคลองด้านตะวันตกแล้ว ซึ่งหากน้ำในคลองลดลงก็จะสามารถระบายน้ำในหมู่บ้านเศรษฐกิจลงคลองได้ทันที นอกจากนี้ยังมีชุมชนแอนเน็กเขตสายไหมที่ระดับน้ำยังสูงแต่ว่าขณะนี้น้ำในคลองสองเริ่มลดลงแล้วจึงคาดว่าจะสามารถเริ่มปิดล้อมเพื่อสูบน้ำในชุมชนดังกล่าวลงคลองได้และมั่นใจว่าภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้จะระบายน้ำท่วมขังได้ทั้งหมด ขณะที่ทางด้านพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินปลัดกระทรวงกลาโหมพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ตัวแทนศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือสปภ.และพลเอกพลางกูลกล้าหาญโฆษกสปภ.ในฐานะประธานคณะทำงานบริการและจัดการข้อมูลสปภ.ได้นำกำลังพลลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูพื้นที่บริเวณเคหะชุมชนทุ่งสองห้องแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายลง พลเอกเสถียรกล่าวว่าทางกระทรวงกลาโหมมีหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติการของทางรัฐบาลและสปภ.ทั้งนี้ในส่วนของกำลังทหารที่ช่วยเหลือประชาชนในช่วงการฟื้นฟูหลังจากน้ำท่วมนั้นทางกองทัพได้จัดสรรกำลังอย่างพอเพียง ซึ่งอาจจะมีการปรับลดกำลังไปบางส่วน แต่ก็มีกำลังพร้อมสนับสนุนตามช่วงเวลาแม้ว่าในอนาคตสปภ.จะมีการปรับรูปแบบการทำงานใหม่ทางกองทัพก็ยืนยันว่าจะทำงานตามกรอบของรัฐบาลและสปภ.ต่อไป ขณะที่ทางด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะได้เดินทางมาร่วมโครงการทำดีถวายพ่อฟื้นฟูอยุธยาฟื้นฟูศาสนสถานสถานประกอบการอุตสาหกรรมและพื้นที่การเกษตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังวัดกษัตราธิราชเพื่อมอบเงินฟื้นฟูศาสนสถานปลูกต้นไม้ทดแทนต้นที่ตายและมอบถุงคืนชีพที่บรรจุเครื่องมือทำความสะอาดให้กับผู้ประสบภัยที่เดินทางกลับบ้าน นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวว่าต้องการให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำความดีเพื่อพ่อหลวงของไทยและให้ทุกคนออกมาบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเพื่อฟื้นฟูประเทศหลังประสบอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ แม้ว่าขณะที่ในพื้นที่ในส่วนใหญ่สถานการณ์น้ำท่วมได้คลี่คลายลงและอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเยียวยาแต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่นะคะที่ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังอยู่ซึ่งก็ทำให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบออกมารวมตัวเรียกร้องการบริหารจัดการน้ำให้เป็นไปตามระบบค่ะ โดยที่บริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 5 นะคะที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมขังสูงได้มีชาวบ้านรวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้าบิ๊กซีอ้อมใหญ่ ปิดถนนเพชรเกษมขาออก 3 ช่องทางเรียกร้องให้จังหวัดนครปฐมและสปภ.รับทราบปัญหาความเดือดร้อนและเร่งแก้ไขโดยระบุว่ากว่า 1 เดือนที่น้ำท่วมขังสูงและเหม็นเน่า มีอาการคันเมื่อเดินลุยน้ำระดับน้ำท่วมสูงกว่า 40-50 เซนติเมตร ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากแต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือและเยียวยาในขณะที่ลูกหลานจะเปิดเรียนในวันที่ 6 ธันวาคมนี้แล้วยังไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ ทางนี้ชาวบ้านได้ยื่น2ข้อเสนอให้เร่งแก้ไขโดยให้มีการเร่งช่วยเหลือเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรมและให้มีการนำเครื่องสูบน้ำ ระดมสูบน้ำในซอยต่างๆอย่างไรก็ตามจากการที่ได้มีการเจรจากับตำรวจในพื้นที่ชาวบ้านได้ยอมปิดช่องการจราจรเพียง2ช่องและนอกจากนี้นะคะชาวบ้านที่บริเวณพุทธมณฑลสาย 4 ซอยกระทุ่มล้มก็ได้รวมตัวกันชุมนุมประท้วงที่ได้รับความเดือดร้อนจากระดับน้ำที่ยังคงท่วมสูงอีกด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามต่อมาชาวบ้านทั้งสองกลุ่มก็ได้สลายตัวแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าเจรจาและรับปากว่าจะแก้ปัญหาให้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาของฤดูหนาวแล้วในบางพื้นที่สามารถที่จะสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็คาดว่าในช่วงของฤดูหนาวปีนี้ประชาชนก็จะเดินทางไปสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นตามสถานที่ต่างๆค่ะทั้งทางภาคเหนือโดยเฉพาะนะคะสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างภูกระดึง โดยทางด้านนายสนองแก้วอำไพหัวหน้าศูนย์อุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้กล่าวว่าปัจจุบันนั้นมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวบนยอดภูกระดึง 4,091 คนค่ะ โดยในช่วง 3-4 วันอากาศได้ลดลงตลอดเวลาเมื่อวานนี้อยู่ที่ 9 องศาเซลเซียสนะคะและในเช้าของวันนี้เอง 7 องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับบนยอดภูกระดึงตอนนี้ยังรับได้นะคะแต่ว่าในระดับ 4,000 คนก็จะวุ่นวายนะคะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาค่ะเพราะว่าขีดความสามารถรับได้ 5,000 คน สำหรับอากาศที่หนาวจัดบนยอดภูกระดึงณขณะนี้นะคะคาดว่าอากาศจะเย็นลงอีกใน 1-2 วันนี้ค่ะนอกจากที่จะติดตามการรายงานข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาเฉพาะวันนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปประมาณ 500 คนลงมาประมาณ 800 คนซึ่งในคืนนี้นักท่องเที่ยวอาจจะลดลงบ้างคงเหลือประมาณ 3,800 คนจากที่นักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวมากก็ได้ออกคำสั่งเฉพาะกิจค่ะจากหน่วยข้างล่างขึ้นมาช่วยทางด้านบนในช่วงของเดือนธันวาคมโดยเฉพาะนะคะเหตุที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ภูกระดึงมากจากการสอบถามนักท่องเที่ยวทราบว่าอากาศหนาวจึงอยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็หนีจากภัยน้ำท่วมในขณะนี้ด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้รายงานลักษณะอากาศโดยทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับพยากรณ์อากาศนะคะตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือทางตอนบนของภาค อากาศเย็นถึงหนาวนะคะกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาทางตอนล่างของภาคอากาศเย็นค่ะกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-20 องศา สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะทางตอนบนของภาคอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 15-16 องศาทางตอนล่างของภาคอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุด 17-18 องศาค่ะ สำหรับบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-12 องศา ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศา ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นั้นขอให้คุณผู้ชมค่ะระมัดระวังและดูแลสุขภาพนะคะและที่สำคัญจากอากาศที่หนาวเย็นลงขอให้คุณผู้ชมได้ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟที่สามารถอาจจะลุกลามขึ้นมาได้ง่ายเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งเอาไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะดิฉันชัชดาพรศรีอุดรและทีมงานรายการขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ